ครับ
คุณว่าฝรั่งเนี่ย ถ้าเขามาดูรถดีเซลบ้านเราเขาจะต้องตกงงไหมเขาต้องมีคำถามแบบทำไปทำไมอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยคุณคุณคุณสี่สูบดีเซลใส่เกียร์ air shifter
ครับ
เฮ้ย บ้านไอแบบ คุณว่ามีป่าวะ
ก็มีนะก็น่าก็น่าจะมี เพราะว่าเขาก็จะคิดว่าเออประเทศเขาหรือว่าอะไรก็ทำได้ดีกว่า หรือว่าทำไมไม่เลือก
เออ เออ
อะไรที่มันดีกว่านี้ในการเล่นอะไรอย่างนี้
เออโอบีกล้องมุมนี้ไม่ต้องเอามาอีกนะจะอ้วก
เก้าจุดสามสามหกครับ
เก้าจุดสามสามหกครับ หกสิบฟุตหนึ่งจุดสองเก้าหนึ่งครับ
โอ้ดีอันนี้เข้ารอบ เข้ารอบเข้ารอบพอดีเลย
อือหือ ยังกล้า replay
เบิร์ตภูมิดวงครับ เฮ้ Racing Garage
พุมพุม
ก็ภูมิไง
เมื่อกี้มันพุ่ม
ภูมิดวง